มาในเวลาเราจะมาทำ Last Man Noob กันนะครับ Noob กับ Guest666
อย่าอย่าอย่า
เอาแค่นี้แหละ โอ้ตัวอย่างใหญ่ ตัวอย่างใหญ่
คนถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมคนถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ เห็นผมเห็นโอ้โอ้โอ้
นี่ไงโอ้
โอ้ค้างเลยโอ้คุณกระโดดค้างเลยคุณกระโดดผมค้างเลย
โคตรไก่อ่ะ มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เห็น ตัวใหญ่ด้วยครับทำให้เราเนี่ยดูรู้สึกว่าวิสัยทัศน์ผมมันดู มองง่ายขึ้น
เว้ย เว้ยอย่าหนาอย่าหนาโอ้ยโอเค คนนี้เสียงเพลงในนี้ผมปะ
ได้ยิน
โหลได้ยินไหม
ได้ยิน
อ๋อ ระวังติดลิขสิทธิ์นะ
หรือเปล่าวะไม่ได้ยินอ่ะ
ได้ยินไหมสรุปได้ยินไหม
อุ้ย เอาว่ะมันต่อยเกตว่ะโอ้โหเกตต่อยเกตโอ้ย
โอ้ย
โคตรโหด จะเฟี้ยวได้นานเท่าไหร่กันเชียว
<laughs>
จะเฟี้ยวได้นานกันสักเท่าไหร่กันเชียว
ผมมีท่าหนึ่งผมอยากได้มากเลยอ่ะไอ้ท่าใหม่อ่ะแพงสุดเลยอ่ะจูโจ้อ่ะ โอ้ เฮ้ยผมเจอบ็อกซิ่งโคล่าคุณไม่รอดแล้วผมบอก
ว้าว
โอ้
เรียบร้อย
อย่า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 ไม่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 
โดนด้วยอุ้ยโดนด้วยอุ้ย
จัดคนจัด
เรียบร้อยอุ้ยขี้โกงมากครับเป็นตัวที่ขี้โกงจริงๆ อุ้ย
อืมโอ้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 
มันอยู่เวลานานมากเลยนะถ้าโลยิ่งฆ่าเนี่ยโอ้โห
ว่า ผมมีวิธีหนีคุณแล้ว
เอาว่ะ
ผมมีวิธีหนีคุณแล้ว ยกเว้นสเต็ปเพื่อนจะไม่เก็บไปอะนะ อุ้ย มาได้นะ
อีมาแล้ว
Jaika มีคนอยู่กับผมอะเป็น เจเจ็ด
อันนี้ผมต้องการเกตมากเลยตอนนี้ เกตมันตัวบรรลัยผม
แล้วไอ้ค่าที่มันติดอะไรวะ
เกตตัวบรรลัยชั้นยอดตายซะ
สถานะเลือดไหลใช่ปะ
หาอะไรอะพี่
ไอ้ที่ ไอ้ค่าเลือดไหลมันเอาออกยังไงอะไอ้ที่มันติดเป็นครึ่งชั่วโมงเลย
อ๋อเอาเราต้องให้เพื่อนมาฮิวให้ก็คือกดฮิวให้เพื่อน กด F
ผมไม่เห็นมีให้กดให้เพื่อน
ต้องอยู่ใกล้ๆต้องให้เพื่อนมันเกินครึ่งหลอดเราถึงจะกดฮิวให้ได้
ให้เลือดเกิดครึ่งหลอดเหรอ
ใช่พี่
อ๋อ ว่ะ
ต้องใช้ได้อีกรอบเอาว่ะร่างนี้ผมใช้ได้อีกรอบถ้าผมใช้ไอ้ร่างนี้ฆ่าคนอ่ะ
โอ้
พี่ ไอ้นี่ได้อีกรอบอ่ะใช้
เลยเหรอ
skill ไอ้นี่ได้อีกรอบก็คือพุ่งอ่ะ
เต้นต่อดีกว่า เตอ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  อย่า อย่าไม่ไม่
มาแล้ว ไอ้เพื่อนยากแกจำฉันได้หรือเปล่า
เช็ดผมค้างเลย ไม่เกตฉันขอโทษ เกตฉันขอโทษอย่าทำฉันเลย
อานูบ
โอ้ชิต
ว้าว
ว้าว
ว้าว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 
โอ้
เฮ้เพื่อน
เกตฉันขอโทษ
เพื่อนเอาของมาจากไหนเนี่ยไม่เคยเห็นใช้มันเลย ตายซะ ตั้งแต่แกทิ้งฉันไป ฉันก็กลายเป็นแบบนี้
โอ้โห
เฮ้ย
เขาว่าไง
แกไม่น่าทิ้งฉันเลยเงือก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 
โอ้ย
เพื่อน
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  stamina ไม่มีไม่มีไม่มี
เพื่อนยาก ตายซะ ว้าว
อุ้ย แต่ว่า
เอายังไงเพื่อนจะเอายังไง
ไปละ Let's get
ว้า yeah
นายบิน
ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะทำไมผมถึงแพ้ ผมอยากฟัง Last Man จนจบนะ เอาคลิปครับไม่เยอะ <laughs> ลองสังเกตดีผมรู้สึกว่าผมกักมากเลยเมื่อกี้โคตรกักอะจริงๆเมื่อกี้วิ่งไปตีก็จบแล้วนะแต่ผมกักไว้เว้ยกักอย่างโหด โอเคครับก็ขอบคุณมาก